ผลไม้นะครับผลไม้ก็มี นี่ครับเมลอนเอ้ยไม่ใช่เมลอนสิแคนตาลูปนะครับแคนตาลูปกับแตงโม นะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่อง TK MENG อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นมุมแปลกๆนิดนึงนะครับเป็นมุม ถ่าย ของกินอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็ เป็นเมนูง่ายๆนะครับผลไม้นะครับ นี่นะครับมีแตงโมนะครับแล้วก็แคนตาลูป นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะเบาๆกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับแคนตาลูปนะครับ แคนตาลูปสีเหลืองสีส้มนะครับสีส้ม นี่นะครับ อ่ะมาทานกันเลยนะครับ หวานมากเลยครับแคนตาลูป เพื่อนๆครับมาทานด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะเน้นที่อาหารที่เป็น healthy แล้วกันนะครับ ผลไม้ฉ่ำๆครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันเนาะ เย็นชื่นใจดีมากครับ แตงโมกรอบดีมากครับ กรอบฉ่ำหวานครับ สำหรับใครที่ลดน้ำหนักอยู่นะครับ ก็ สามารถหาแตงโมนะครับมาทานได้นะครับ เพื่อช่วยในการลดน้ำหนักนะครับ ในมื้อเย็นนะครับ นะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครจะลดน้ำหนักนะครับ ทานแตงโมเป็นหลักนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราต้องลดน้ำหนักนะครับต้อง รับสารอาหารที่เป็นโปรตีนไขมันให้ครบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะขาดสารอาหารไป นะครับแต่เราต้องทานให้น้อยลงนะครับเราจะลดน้ำหนักได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาทานผลไม้ด้วยกันนะครับ นะครับใกล้หมดแล้วครับ แตงโมฉ่ำน้ำมากเลยครับ ชิ้นสุดท้ายเต็มคำนะครับสะใจมากครับ ขอโทษนะครับ <laughs> มือไปโดนนิดนึงนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ทานผลไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเบาๆนะครับเบาๆเพื่อนๆนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของทางช่อง TK MENG นะครับ วันนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย